สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ อ้ายน้องที่คิดฮอดคิดถึงกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะพามาหาเลาะอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มารอบ 15 หลังคือเก่าครับ มื้อนี้มาดักกบคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาดักกบกับรอบ 15 หลัง เหยื่อก็สูตรเก่านะครับ สูตรเก่า เปลี่ยนแต่หมายอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนหมายใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าหมายเก่าน้ำเริ่มแห้งไปแล้วนะครับ เหยื่อก็คือปลาเข็งน้อยคือเก่าล่ะครับ ใส่ปลาเข็งน้อยคือเก่าครับ ปลาเข็งน้อยล้วนๆ <laughs> พร้อมกับน้ำหมัก <laughs> น้ำหมักสูตรพิเศษนะครับ ปลาสับ สับไว้ตั้งแต่เช้านะครับ หมัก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 ไว้ แล้วก็ถ้าเอาน้ำมันไปล่อหน้าแยบนะครับ ไปครับ บัดนี้มาถึงหม่องถึงฮอมแล้ว ก็ย่างไปหาเบิ่งแหน่ แล้วก็พอมีหม่องใส่เนาะครับเนาะ ไปเทื่อละหกหลัง ไปครับพี่น้อง ใส่ให้เบิ่งกันจักหลังสองหลังก่อนนะครับเนาะ ใส่กับสูตรเก่า แบบเก่า สไตล์เก่า แต่ว่าบ่ค่อยคือหมู่ปานใดเนาะครับเนาะ <laughs> ไปครับผม มาครับ บัดนี้ ใส่หลังแรกนี่แหละ เอามันหม่องนี้ละ ใส่อยู่ ปึ๊บ วางนี่เลยครับ มานี่แหละครับผม สูตรทิดชื่นพาเลาะ จะเป็นสีเลย เอาผ้าอบ น้ำผ้าอบมาล่อนะครับ เพื่อที่ดึงให้เพิ่นได้มาครับ โอ้ ไปหลายๆ เลย เพิ่นได้ถืกกลิ่นมา โอ้ย กลิ่นหอมฉุนชื่นใจ นะครับ เอาหญ้ามาไว้ก่อน เอียงมาโปะโปะ โอเคครับผม หนึ่งหลังเรียบร้อยครับ ไปครับ หลังสองครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆ เลย จึ๊บ ครับ หลังที่สองมาเลย แป๊บหนึ่ง สัตว์แล้วอีก ไป กบเพิ่นมา ยึด เรียบร้อยครับผม นี่ น้ำพระอบ แต่ว่าฮอยเพิ่นมาใส่อยู่ครับ เห็นฮอยใส่กันอยู่ แต่ว่าก็หมานไผหมานมัน สูตรไผสูตรมันเนาะครับ ตามสูตรไผสูตรมัน สูตรที่ขึ้นก็สิมาประมาณนี้เนาะครับ เอาเครื่องมาไว้กัน เครื่องมาโปะครับ เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตใส่ไปก่อนเนาะครับเนาะ บัดนี้เนาะ ค่ำเติบแล้ว เดี๋ยวค่อยมื้ออื่นเช้าได้มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ก็สวัสดีกันยามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้อง มาครับ บัดนี้หลังจากเฮาใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานเนาะครับ มายามอีแงบนำกัน รู้สึกว่าสิใส่ไว้หนองนี่ หนึ่ง สอง สาม สามหลังนะครับ สามหรือสี่หลังเนี่ยครับ ไว้หนองนี่ <laughs> ลืมแล้วครับ บ่แม่นหนองหรอกครับ มันเป็นเขตบริเวณตีนป่านี่นะครับเนาะ นี่ครับ มาลุ้นนำกันครับผม สิมีโตมีแต้มให้บ่นะครับเนาะ มาเบิ่งหลังแรกนำกันครับผม ไอ้ดอนนี้มันจะคือบ่เนาะ มิดอิงติ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ ออกได้ เป็นที่เรียบร้อยครับผม หลังแรกฟ้าวครับ ไปเบิ่งหลังสองครับผม เบิ่งหลังที่สองนำกันครับ โอ้ ลม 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 โอ้ ดูหลังที่สอง โอ้โห หลังที่สองไหม เห็นตัวกบไหม ครับ อีปูใส่ก็ได้ตัวกบบ่ถืกไหม กบน้อยตัวหนึ่งนี่เนาะ โอ้โห แม่นกบหรือเขียดอีโม่เนาะ ครับเอ้ย แอบ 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 เก็บไปเลี้ยงครับผม ตัวใดน้อยเอาไปเลี้ยงเนาะครับ เลี้ยงไว้ในบ่อ ไปครับ ไปหลังที่สามเหมือนกันครับผม หนองนี่สี่หลังนี่สิได้จักกี่ตัวเนาะ โอ้ย เหลือคือเก่า ปลาเข็งน้อยยังคือเก่าครับผม หลังนี้ก็ฟ้าว บ่มีจักตัว เออ คือหมดแล้วมั้งกบหนองนี่ ไปครับ หลังสุดท้าย ลุ้นหลังนี้นำกันครับผม ปึ๊บ อ้าว ไม่มีอะไร ว่างเปล่าอีกคือเก่าครับผม บ่มีฮอย โอ้โห ว่างเปล่าพะนะ มีกบน้อยอยู่ตัวหนึ่งครับผม โอ้ แนมบ่เห็นเพิ่นเนาะครับ เอ๊ะ กบแม่เบิ่งนี่ ปานกบน้ำใหม่เอาโลดไหม น้อยบ่ใหญ่ก็เป็นแต้มหมดแล้วเนาะครับเนาะ น้อยบ่ใหญ่ก็นับแต้ม โอ้ ลมหนาวมาแล้ว ทั้งลมหนาวทั้งเข้าฝนอีกละ ฮะ มาพร้อมกันโลด ฝนกับหนาวก็ได้ ไปครับ ไปอีกหนองใหม่อีกครับผม มาครับ เบิ่งหลังต่อไปอีก มีโตมีแต้มให้ได้บ่เนาะ ไปละ โอ้ โอ้โห อ่อนค้อนโตกบเนาะครับเอ้ย ตัวใหญ่ไปใส่เบิดเนาะ ได้ตั้งแต่กบน้อยเนาะครับ นี่แต่กำลังพอเอาไปเลี้ยงนี่แหละครับนี่ นี่มาอีกแล้ว หนึ่งแต้มน้อยๆ ครับ น้อยบ่ใหญ่ก็เป็นแต้มคือเก่า ไป เก็บ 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 เก็บครับผม ไปหลังต่อไปครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ย มาติดหญ้าอ้อมป้อมไว้เถอะเนาะ มีหยังมาเลย อุ๊บ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ สองตัวครับ นี่ครับ มีสองตัวครับ สองตัวสองแต้มน้อยๆ อ้าว น้อยครับ เป็นตัวเป็นแต้มคือเก่านะครับ มา ไปเลี้ยงไว้เบิดละ เลี้ยงไว้เดี๋ยวก็ใหญ่เองครับผม นี่ สองตัวครับ แพ็คคู่น้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ เรียบร้อย ไปครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อไปนำกันครับผม โอ้ โอ้ มีแต้มหนึ่งครับผม แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง เก็บหนึ่งแต้ม นี่ ปึ๊บ นี่ครับ หนึ่งแต้ม เก็บไปเลยครับผม เก็บเล็กผสมน้อยเพิ่นว่า ค่อยเป็นค่อยๆ ไปนะครับเนาะ หนึ่งแต้มไปเรื่อยๆ ไปครับผม เบิ่งอีกครับผม ไหนเนาะ นี่ฝั่งนอกนี่นะ เป๊บ โอ้ย มีแต่กะปู หลังนี้ได้กะปูตัวหนึ่ง ปูตัวหนึ่งครับผม มาหากบ บ่ได้มาหาปู ไปเรื่อยๆ แล้วครับ เอ้ย นี่บ่บุ โอ้ย นี่ก็กบน้อยตัวหนึ่งครับ โอ้ สองตัว กบน้อยสองตัวครับ แพ็คคู่อีกแล้ว คู่น้อยๆ คู่น้อยๆ ครับผม เป็นคู่น้อยๆ บ่เป็นหยัง น้อยก็จัดตามน้อยนะครับเนาะ อึ๊บ ไปครับผม ไปเรื่อยๆ เหลืออีกสองหลัง เบิ่งหลังสุดท้ายนำกันครับผม โอ้ย หลังสุดท้าย โอ้ มีอีกสองแต้มครับ หลังสุดท้ายมีสองแต้ม อึ๊บ แต้มสวยๆ หนึ่งแต้ม นะครับผม ย่างลงขี้ตมได้กะเมื่อย ปึ๊บ นี่ อีกหนึ่งแต้ม แต้มหนึ่ง ไปแล้วครับบัดนี้ อยู่ไสแน่น้อย เนี่ย คือบ่ครบเนาะบัดนี้ พอเว้ย หาไปไสแน่เนาะบัดนี้เนาะ ลืมไปทางใดเนาะ ไปครับ ไปสรุปผลกันพุ้นละ เทิงรถพุ้นละ รู้สึกว่าเนี่ย ถือว่าเห็นหลังนี้ เดี๋ยวค่อยนำหาเนาะครับเนาะ ได้ลืมมาแต่ทางบวกใดบุ สรุปยอดเช้านี้ครับผม โอ้ย ลิ้นพันเลย 15 หลัง ก็พอได้ป่นอยู่ครับผม นี่ ก็เป็นโลอยู่ดอกครับผม นี่ครับ กบล้วนๆ นะครับ ไร้กำลังกระดูกเพาะเนาะครับผม ว้า เริ่มสิบ่หมานไปเรื่อยๆ แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆ นี่เด้อครับเด้อ ซอยๆ หนุน พอทิดชื่นได้ไปเรื่อยๆ นะครับ จากหากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะนะครับ ก็หากินแบบบ้านๆ เฮาล่ะครับ หากินกบกินหนู แต่ว่าหนูหากินยากแล้วครับ ก็สิได้หากินตั้งแต่กบเนี่ยไปเรื่อยๆ ซะก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนกบฤดูกบสิเบิดเนาะครับ ตอนนี้กบใหญ่ก็เบิดแล้ว เหลือแต่กบรุ่นๆ กบน้อยนะครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จักสิได้หากินใดเนาะครับผม หากินแบบบ้านๆเฮาคือเก่าล่ะครับ เบิ่งขี้ตะเวนยามเช้ากำลังสิขึ้นเนาะครับผม ส่งท้ายคลิปผม สวัสดีครับ